มาชุดเดียวก็เราอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกลุ่มค่ะ
นะครับ เป็นการชี้แจงโครงการ
ได้บางส่วนแต่ยังไม่ครบถ้วน จึงยังไม่สามารถป้องกันปัญหาน้ำท่วมได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม งานวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม และประโยชน์ของโครงการ สาม การดำเนิน มีการขุดน้ำเก่าเพิ่มเติมแบบชั่วคราว หัวข้อปัญหาสถานการณ์มีค่าได้แก่ เหตุการณ์อุทกภัยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถือได้ว่าเป็นมหาอุทกภัยที่สร้างความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนเป็นจำนวนมาก มวลน้ำมหาศาลได้ไหลหลากท่วมพื้นที่ต่างๆของ สิบแปด จังหวัด คิดเป็นพื้นที่กว่า สิบเอ็ดจุดสอง ล้านไร่ ประชาชนได้รับความเดือดร้อน สี่สิบสี่ ล้านล้านบาท โครงการที่ทำเพื่อแก้ไขปัญหาอุทกภัยและบริหารจัดการทรัพยากรน้ำชะลอปัญหาน้ำอย่างยั่งยืน ในวัตถุประสงค์ดังนี้ สอง การขุดหลุมน้ำในคลอง สาม การขุดลอกคลองชลประทาน สี่ การขุดลอกคลองชลประทาน แต่ณปัจจุบัน ประเทศไทยต้องประสบกับปัญหาอุทกภัยตลอดกาลจากสภาพภูมิศาสตร์ที่ตั้งในเขตความสูง ประกอบกับเหตุการณ์น้ำตามธรรมชาติที่สลับซับซ้อนกระจายอยู่ในภูมิภาคต่างๆ อย่างไรก็ตาม จากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในปัจจุบันนั้น มีความรุนแรงมากขึ้น
ลาดยาวโตลาดยาว เห็นพี่น้องภาคเกษตรกรหรือว่า
หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยไร่ ท่านรู้กันไหมครับ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยไร่ มันตัดกันอย่างเงี้ยครับ ต่อไปถ้าสร้างฝัดเวสร้างโครงการชลประทานพร้อมกัน น้ำจะท่วมลาดยาวตลอดไป เหมือนหนองฉางครับ
ตามส่วนบทบทเรียนบทเรียนผมเข้าใจด้วยว่ามีความประสงค์ของพี่น้องประชาชนหนองการทำฝัดเวของรัฐบาลในคราวนี้ผมเชื่อมั่นว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งต่อชาวจังหวัดนครสวรรค์
นะ นี่ไม่เลยครับ รัฐบาลได้ฝันเอาว่าจะเอาโครงการแบบนี้แล้วเอาโครงการของรัฐอื่นมา off grid off grid off grid แล้วก็ประมูลผู้รับเหมาก่อน
ครับก็คิดว่าจะอย่างการบริหารจัดการน้ำตั้งแต่ต้นน้ำปลายน้ำกลางน้ำเนี่ยผมคิดว่าเป็นโครงการที่ดีครับ ทางชาวตำบลทับกิจใต้กับอำเภอชุมแสงได้เห็นด้วยครับเพราะว่าถ้า มีการบริหารจัดการน้ำที่ดีน้ำก็จะไม่ท่วมจะไม่เกิดอุทกภัยแล้วก็จะมี น้ำสำหรับไว้ทำการเพาะปลูกได้ตลอดทั้งปีครับ
นะครับเขามาให้ข้อมูลยังไงบ้าง
ก็ไม่เห็นมีใครมาให้ข้อมูลอะไรอ่ะ บอกชลประทานจะเกิดชลประทานจะเกิดผมแล้วก็เดินไปก็เดินมาผมก็ไม่เห็นมีชลประทานที่ไหนมาเกิดสักทีอ่ะ มันไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ่ะมีแต่คลองคลองบนน้ำมาก็ล้นเลยงั้นอ่ะ เราก็ต้องป้องกันตัวเองไปก่อนไงช่วยเหลือตัวเองอ่ะ